สองร้อยสามสิบครับ
เดี๋ยว
ถ้าเป็นตัวก็คิดตามน้ำหนักครับ
อ๋อ นี่ตัวหนึ่งมันกี่โลอะ
ตัวนี้ไซส์ตัวนี้ประมาณเจ็ดขีดครับ
เนี่ยเหรอ
เจ็ดขีดถึงหกขีด
อ๋อ แล้วขายเป็นตัว
ขายเป็นตัวครับไซส์หนูอบโอ่งเลี้ยงเองครับ บ้านเกิดผมอยู่นี่แต่ผมเลี้ยงอยู่บ้านเมียครับแล้วก็บ้านหุ้นกับพี่ชายคนครับ
อืม โอ้ย
แตกใช่ไหมคะ
ครับที่ที่ขายเนี่ยครับ
ค่ะไม่ยากมา
อ๋อ
ครับ
แล้วนึกไงมาขายหนูอะ
อ๋อ
เมียผมเอามาออกมานั่งขายวันละห้าตัวสิบตัวก็ยังดูดี
อ๋อเดินมาเลี้ยงหนูอยู่แล้วใช่ไหม
เลี้ยงอยู่แล้วครับ
แล้วเลี้ยงเอาไปไหนตอนแรก
ก็ส่งแม่ค้า
ไหนไปนะ
ดูไม่รู้หรอกในกล้องอ่ะ
เฉลี่ยแล้ววันวันวันเท่าไหร่
นี่สวัสดีครับ
มาแท็กซี่เลยเหรอ
หนูอบโอ่งเหลือสี่สี่ตัวเนี่ยครับ
อืม
ขายไงหนูครับผม แล้วไอ้ผมสั่งไว้สองโลอ่ะ
นู่นครับพี่
วันนึงก็ไม่ได้แล้วไม่ได้โกรธเลยนะเนี่ย
มัน มันมัน
แล้วแต่แถวกรุงเทพไม่มีเหรออยุธยาก็มีใช่ไหม
ไม่ผมก็ไม่รู้ไปไปหาพี่ชายพี่ชายบอก
อ๋อ
น้ำจิ้มอันไหนอร่อยอ่ะ
น้ำจิ้มหนูให้ไปสองอย่างอะค่ะ มีน้ำจิ้มแจ่วกับน้ำจิ้มหวานหวาน
ไม่รู้ว่าอันไหนอร่อยก็เอาอันนั้นน่ะ
เอาสองอันเลย
จ้ะ
หนูให้สองอัน
ใจอยาก
ได้เห็น
เออพี่ชายมันใช่ไงเราก็เลยเอออยากกินเดี๋ยวไปซื้อให้
ถ้าเช็คอินมาก็หา
อ๋อ
อันนี้ต้องขายต่อยังไง
เอาคิดเป็นตัวก็ตัวมันสามชั่วโมงได้อันนี้
ทีแรกผมก็แค่คิดว่าจะเอาหนูออกจากฟาร์มให้ให้แบบว่ามาเป็นรายได้เพราะว่าตอนนี้ค่าอาหารค่าอะไรมันมันค่าใช้จ่ายมันเยอะไงครับ เราก็เลยเอาหนูออกออกมาลองขายแต่นี้มันมัน มันเกินคาดที่เราคาดไว้ มันกลับกลายขายดี ตอนนี้ผมมีแค่สามเมนูครับคือมีหนูสดหนูย่างหนูอบโอ่งแต่คือหลักๆเลยคือหนูอบโอ่งครับในวิธีในการทำคือเราจะ ใช้สูตรของเราหมัก หนูไว้ประมาณหนึ่งคืน แล้วก็ตอนเช้ามาเราก็อบแล้วเราก็ออกมาขายครับ คือโอ่งมันก็ถามว่ามันก็ถามว่าเลียนแบบคนอื่นเข้ามา ก็คือว่าอย่างไก่อบโอ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยลองเอาหนูมาลองอบโอ่งบ้างผลผลอะไรที่มันออกมามันก็มันดูดีอ่ะในโอ่งนี้เรามีพวกตะไคร้ใบมะกรูด ให้ กินมันขึ้นมา
คือดับกลิ่น
ครับหนูตอนนี้หนูอบโอ่งผมราคาเริ่มต้นที่ตัวละหนึ่งร้อยบาท แต่อย่างเช่นหนูสดหนูสดเราผมตอนนี้ทำกิโลละสองร้อยบาท แต่ถามว่าเป็นตัวมันก็คิดตามตามขีดไป แต่อย่างเช่นหนูย่างเราคิดแค่แค่คิดแค่แค่ย่าง โลละสามสิบบาท ตัวเดียวเราก็คิดตามน้ำหนักไปครับพี่อาทิตย์ละห้าสิบตัวต่อต่อวันนะครับ วันเสาร์ห้าสิบตัว ถ้าเสาร์อาทิตย์ด้วยก็ตกประมาณร้อยกว่าตัว
ก็อาทิตย์หนึ่งขายแค่สองวันเสาร์อาทิตย์
ครับ เสาร์อาทิตย์ครับ
เพราะนั้นคนอยากจะมากินอยากมาทานเนี่ยก็คือได้แค่สองวัน
ได้แค่สองวันครับ ติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ได้เลยครับศูนย์เก้าเจ็ดครับ สามเก้าสาม ห้าเก้าหนึ่งสี่
ศูนย์แปดแปดค่ะห้าสี่สองเก้าสองเจ็ดสองค่ะเบอร์ร้านส้มโอตำแตกเนี่ยค่ะ ค่ะ
คุณลุงนี่มาจากที่ไหนครับเนี่ย
จากวงเวียนใหญ่ครับ
ชอบกินหนูครับถึงมาซื้อ
ไม่พี่ชายบอกว่าอยากกินหนูอบโอ่งก็เลยเออ ก็เลยมาซื้อให้เขา
มาจากวงเวียนใหญ่เลย มันอร่อยขนาดนั้น
เมื่อผมก็ไม่รู้อ่ะเพราะว่าพี่ชายบอกมันอยากกินแล้วก็เลยซื้อให้ไง
รสชาติเป็นยังไงบ้าง
อร่อยมากครับ
ไม่ต้องจิ้มเลยใช่ไหมคะ
อร่อยครับ
ทั้งหนูทั้งน้ำจิ้มอร่อย
ครับผม
วันนี้ซื้อไปกี่ตัวคะวันนี้
เดี๋ยวมาซื้อหนูหนูย่างสองโลอันนี้หนูอบสี่ตัว
คุ้มไหมครับที่มา
ก็คุ้มนะไม่อยากกินอะไรเรากินไว้ก่อนไงผมโทรถามทางตลอดนะ
ไกลๆเยอะค่ะ